วันนี้พาลูกมาย้อนวันวานสืบสานประเพณีไทยกันที่ ศูนย์การค้า Terminal 21 พระราม 3 ที่เขาเนรมิตลานริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้กลายมาเป็นงานวัดสุดคลาสสิกในธีม งานวัดวิถีไทยย้อนยุค ภายในงานมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกเยอะเลย มีงานวัดแน่นอนว่าพลาดไม่ได้กับการนั่งชิงช้าสวรรค์ชมวิว ชวนลูกแคะไข่ครกร้อนๆจากเตา ประดิษฐ์ม้าก้านกล้วยของเล่นพื้นบ้านของเด็กๆสมัยก่อน ชวนกันไปหมุนขนมสายไหมแสนหวาน แล้วยังมีบริการนั่งสามล้อรับลมชมวิวริมแม่น้ำด้วย เพียงเป็นสมาชิก Terminal 21 Kids Club ก็ได้ร่วมกิจกรรมเหล่านี้ฟรี และพิเศษกับเทศกาลลอยกระทงนี้ ชวนเด็กๆมาทำกระทงจากอาหารปลากันได้ที่นี่ฟรีเช่นกัน นี่และยังได้พาเด็กๆมาชมพญาควายไทยสายพันธุ์งามสง่าภายในงาน ซึ่งเป็นควายมงคลตามตำราโบราณที่หาดูได้ยาก และเดินเลือกซื้อของกินของใช้กว่า 26 ร้านค้าในตลาดงานวัดกัน นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีบ้านผีสิง กิจกรรมเวิร์กช็อปงานหัตถศิลป์ไทยไม่ซ้ำกันในแต่ละวันด้วย และทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นวงสุนทราภรณ์โขนเด็ก และโชว์หุ่นละครเล็กให้ได้ชมอีกด้วยนะ กิจกรรมดีๆ สนุกๆ แบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ชวนเด็กๆ และครอบครัวไปร่วมสนุกกันนะคะ งานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4-16 พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์การค้า Terminal 21 พระราม 3